สวัสดีครับผม YudRemap ครับตัวแทนจูนบายโอ๊ตจังหวัดอุดรธานีครับ วันนี้จะพามาชมรถลูกค้าที่ทำกับผมครับ มาดูคันแรกก่อนเลยครับอันนี้เป็น All New 1.9 ครับ มี แต่งเล็กน้อยครับมีโบพัดลมไฟฟ้า ตัวนี้มีเฟืองท้ายแล้วก็แก้วาล์วด้วยครับตัวนี้เป็นไฟ standalone ครับ ตัวใหม่ของจูนบายโอ๊ตครับ รอบนอกก็มีล้อเวล มีเบาะพวงมาลัยเกียร์วัดทั่วไปครับ คันที่2ครับอันนี้เป็น All New Shape ครับ New Shape 6 เกียร์ครับ อันนี้มีโบปาก44แล้วก็แก้วาล์วตัวนี้ก็เป็นไฟ stand ของจูนบายโอ๊ตครับ รอบนอกก็มีกระจกฝาแล้วก็ล้อเวล มาดูคันที่3ครับนี่เป็น All New 2.5 ครับ ตัวนี้ภายนอกไม่มีอะไรครับมีแค่ล้อ แล้วก็แมปไฟ standalone ของจูนบายโอ๊ตครับ อันนี้วีโก้ชุดใหญ่เลยครับมีชุดอินเตอร์เทอร์โบ F55 ครับ แล้วก็ เป็นไฟ stand ของจูนบายโอ๊ตครับแล้วก็มีล้อ TE แล้วก็มี ชุดเครื่องเสียงเต็มลำเลยครับคันนี้ แล้วก็คันนี้ รถแต่งครับมีล้อแล้วก็ตัวนี้เป็นสเต็ปหนึ่งครับ รถบ้านขับสนุกครับ สวัสดีครับผม YudRemap ครับตัวแทนจูนบายโอ๊ตจังหวัดอุดรครับเขตอำเภอหนองวัวซอครับ สามารถติดตามผลงานได้ที่ Facebook จักริดภูเยี่ยมใจ เพจ Remap YudRemap ครับเบอร์โทร 0982141383 ครับ หน้าร้านผมเป็นร้านยุทธคาร์แคร์ซิ่งครับขอบคุณครับ